สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูสามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เคลื่อนไหวตามบทเพลง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หกวันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เจ็ดวันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน แปดวันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เก้าวันได้ไข่เก้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สิบวันได้ไข่สิบฟอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูสาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย